สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 14 มกราคม 65 นะคะ พี่น้องค่ะ ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณวันที่ 14 มกราคมนะคะ เราไปดูวันที่ 13 ก่อนนะคะ พี่น้อง เข่าบอเนาะค่ะเนาะ วันที่ 13 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 0 และ 9 นะคะ พี่น้องคะบนมา 7 9 4 ล่าง 7 2 นะคะ เข้าคู่ 94 ค่ะพี่น้อง มาดูรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายจะให้เด่น 5 และ 4 นะคะ บน 913 ล่าง 53 นะคะ พี่น้อง 53 ไม่ใจไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะคะ แต่เข้า 5 นะคะ เด่นเข้า 5 เนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาต่อวันที่ 14 มกราคมค่ะ 14 มกรานะคะ พี่น้องใจก็จะผลการออกรางวัล 13 มกรามาคำนวณนะคะ จะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะ 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างค่ะ 3 ตัวบน 7 9 4 2 ตัวล่าง 7 2 ค่ะพี่น้อง7บวก9บวก4บวก7บวก2นะคะ ได้ 29 นะคะลบ1เหลือ 28ลบ1เหลือ 27 ค่ะ จับตัวเด่น2ตัวนะคะ พี่น้องค่ะ เด่นรอบเช้านะคะ พี่น้องอยู่ที่8และ7นะคะ ก็จะมืดแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะใจเพราะท่านได้ออกไปซื้อไฟมาติด ให้อยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันหนาวค่ะพี่น้องค่ะใจไปบ่ทันได้ใดค่ะ ช่วงนี้งานหลายเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ <laughs> ต่ำมีต่ำเกิดไปก็เนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ในต่างแดนมันลำบากนะคะบ่คือบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ8นะคะ87ค่ะ89 82 84 85ค่ะ7นะคะพี่น้อง76ค่ะ79 78 72 74ค่ะ มาดูรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่13มกราคมรอบบ่ายมาคำนวณนะคะพี่น้อง3ตัวบนและ2ตัวล่างนะคะ3ตัวบน913 2ตัวล่าง53นะคะพี่น้อง9บวก1บวก3บวก5บวก3นะคะ ได้21ค่ะลบ1เหลือ20ลบ1เหลือ19นะคะจับตัวเด่น2ตัวค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องอยู่ที่0และ9นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะพี่น้องค่ะ0นะคะ ใจมัก08ค่ะ07 09 01 04นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้จับใหม่ได้เลยนะคะสูตรนี้เป็นสูตร วิ่งลูดนะคะพี่น้องค่ะ9นะคะ98ค่ะ97 95 92 96ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะพี่น้องคะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ